มาด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้เร็วนิดนึงนะ ตามมานะข้างหลัง ลานจอดฮอครับ ข้างหลังนี่มาโคตรไวเลย มาด้วยกันหรือเปล่าครับพี่ เฮ้เจ้าถิ่นโอ้โหรถเราแม่งไม่มีแรงขึ้นเลยว่ะ หมุนหมดปอกแล้วเนี่ย น้องรอด้วยนะครับน้องรอพี่ด้วย พี่ขับเวฟนะครับ แรงจะไม่มีแล้ว ลานจอดฮอครับผม ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยน้อง ไปลานจอดฮออยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับหมุนหมดปอกแล้วครับ เขามาบิ๊กไบค์เราไม่ทันเลยครับผม รอด้วยครับรอด้วยครับ ไปเลย ไม่ไหวแล้วมั้ง น้ำมันจะหมดแล้วอ่ะ ขึ้นโอ้โหจะขึ้นไหวไหมเนี่ยน้ำมันจะหมด รถ หมดแรงเลยครับ เครื่องจะไม่ไหวละ เดี๋ยวตามไปครับไม่เป็นไรครับ ประมาณ5 กิโลหมุนดวงนี้เติมน้ำมันก่อนขึ้นมาเดียว ข้างหลังตามทันไหมเนี่ย รอกันรอกันรอข้างหลังก่อน น้ำมันจะหมดครับ โหเย็นมากเลยอ่ะตรงนี้มันโคตรเย็นเลยอ่ะ เย็นนี่ครับ สะใจเลยครับตรงนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ยอากาศเย็นมากเลยครับผม <laughs> ดีใจเราได้มาขับรถด้วยนะ ผมหมดปอกแล้ว โอ้ยหนาว หนาวจริงครับผม อืดมากเลยรถ อืด ทืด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  ลานจอดฮอนะโคตรเท่เลย จะได้มาถ่ายลานจอดฮอนี่น่าจะดีครับ อืดมากเลยครับผม อืดอืดอืด รถนี่มิดหมดปอกแล้วครับ เกียร์น้ำมันเครื่องนี่เสียหัวฉีดจะไม่ค่อยดีแล้วครับ เฮ้ยอากาศเย็นเว้ย ติดแดงๆนี่มันเตือนห้ามเทโค้งก็บอกว่า มันเริ่มเย็นว่ะ ผมเตือนโค้งอันตรายเว้ยมันอันตรายจริงๆ น้ำมันหมดแล้วครับ เสียงอะไรวะ อ๋อสุดยอดครับลานจอดฮอ เรามาถ่ายกันด้วย
ข้างบนนี่หนาวแล้วพี่
หนาวเลย เน้นด้วยครับ ถ่ายด้วย
อันนี้เช่ารถมาเหรอ
รถโอ้เดี๋ยวนะ รถน้องสาว เอาสวัสดีครับ คิดว่าใครตามมา
พี่เลยผมถ่ายสองคลิปนะ คลิปแรกผมเอามือเผลอไปโดนอะ
อ๋อไม่เป็นไร thank you ขอบใจมาก แบตจะหมดทุกอย่าง เกือบไม่ไหวแล้วรถเมื่อกี้
ไม่หมดน้ำมันจะหมด
หัวฉีดมันเสียป่ะไม่รู้มันไฟเครื่องมันขึ้น
หม้อน้ำขึ้น
ไฟเนี้ยมันขึ้นตลอดเลย รถไม่ได้ขับปีกว่าแล้วมั้ง ถามน้องเมื่อเช้า สภาพฝุ่นแบบเขอะมากเลย ปิดกล้องก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
นี้วิวที่ดี